หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เตรียมรถหกล้อนะครับ จะออกเดินทางไปเก็บผลไม้นะครับ รับผลไม้จากคุณโยมวนิดานะครับ คุณโยมมานัทนะครับ เด้อนะครับ คุณโยม สุวรรณานะครับนี่พระอาจารย์พระครูบริการนุเพียรนะครับ มาเตรียม อุปกรณ์ต่างๆนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ส่วนสามเณรน้อยนำมาให้กำลังใจนะครับ นี่นะครับผู้จะร่วมชะตากรรมไปด้วยกันนะครับ เด้อนะครับ ไปพักที่โน่นหนึ่งคืนนะครับ ออกตีสี่นี่นะครับนี่ ไปโน่นนะครับ ใกล้ๆกับชายแดนเขมรโน่นนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่ามั่นใจพระอาจารย์วาทิตนะครับ ท่านมีไลน์นะครับ <laughs> มีไลน์นะครับ ไอดีไลน์อยู่ด้านหลังนะครับ คงจะคุ้มกันได้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ พระไปน้ำกันจักรูปกูเหรอ
ผมโมโหคือกัน
หกหกรูปบ่ครับ พระหกรูปนะครับฆราวาสสามนะครับนี่ เด้อนะครับฆราวาสญาติโยมนะครับนี่ จัดที่นอนนะครับ เคยไปครั้งก่อนแล้วนอนสบายเหลือเกินนะครับ ติดเบาะแล้วก็คุมโปงไปเลยนะครับ ออกตีสี่นะครับ ไปถึงสระแก้วก่อนนะครับ ฉลองศรัทธาญาติโยมหลวงพี่โชคก่อนนะครับ แล้วค่อย ไปรับเอาผลไม้นะครับคุณของคุณโยมวนิดา คุณโยมมานัทนะครับ คุณโยมสุวรรณานะครับ ผู้หยิบโผนะครับ ญาติพี่น้องกันนะครับ โยมเขาตั้งใจว่าจะมาเองนะครับ แต่ก็ติดภาระธุระต่างๆนะครับ ก็เลยนำมารถหกล้อนี่นะครับนี่โยมเขาขอนะครับ ให้ นำมารถหกล้อแล้วก็พนักงานนะครับ พนักงานก็คงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่สามเณรไม่รู้จะได้ไปกี่รูปนะครับเนี่ย
แล้ว
<laughs> ว่าให้ไปน้ำหนักเตี้ย
ตัวใหญ่ไปก่อน อันนี้เดี๋ยวให้นำสวดตอนเช้ากับ
ให้นำสวดตอนเช้านั่นนี่เนาะ
ไป
ไปแต่พ่อขาวนะครับนี่
พอขาวไปแล้วก็ให้ ให้ให้ให้ไข่ตุ๋นกับโบอิ้งนำสวดแม่ชี
นี่นี่ โอ้ นำสวดนะครับ พาแม่ชีทำวัดสวดมนต์เช้านะครับ
ไปไปจะไปยก
ขออนุญาตขอโทษขออภัยนะครับนี่ เตรียมตัวไว้นะครับตีสี่นะครับ จะได้ออกเดินทางนะครับ เพิ่งจะซักผ้านะครับกระผมอาตมาภาพเพิ่งจะรู้ตัวนะครับ โอ้ตกดวงเทวดาเดินจรนะครับ ก็เลยต้องไป ไหนมาไหนตลอดเลยนะครับนี่